งวดนี้รวย พิธาลุยเมืองจันทร์ ชาวบ้านไม่พลาด ส่องดูทะเบียนรถไปหาซื้อเลขกันได้เลย วันที่ 23 กรกฎาคม จากกรณีที่นายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ หัวหน้าพรรคก้าวไกล พร้อมด้วยสส.ก้าวไกลจังหวัดจันทบุรีทั้ง 3 เขต เดินทางพบปะมวลชนด้อมส้ม ในพื้นที่อำเภอโป่งน้ำร้อน จังหวัดจันทบุรี โดยใช้พื้นที่ของร้านสัมพันธ์การค้าโดยบรรยากาศได้มีบรรดามวลชนด้อมส้มกว่า 500-600 คน เดินทางมารอต้อนรับและให้กำลังใจนายพิธาและสส.ก้าวไกลกันอย่างคึกคัก ทั้งนี้ชาวบ้านต่างก็ไม่พลาด พากันนำโทรศัพท์มือถือมาถ่ายทะเบียนรถที่นายพิธาได้ใช้เดินทางมาที่จังหวัดจันทบุรี หลังจากที่หลายงวดที่ผ่านมา ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลมักจะออกเลขตรงกับเลขที่เกี่ยวข้องกับนายพิธา